ฉันเป็นครูมาตลอดสี่สิบปี คิดแล้วก็ตลกดีนะ มีคนบอกว่า ครูก็เหมือนคนปั้นดิน นี่ฉันคงปั้นดินไปเยอะมาก ใจหายเหมือนกัน พรุ่งนี้ฉันจะเป็นแค่คนแก่คนหนึ่ง แต่สิ่งที่ฉันภูมิใจที่สุด คือพวกเขาไม่ใช่ดินอีกต่อไป
นักเรียนกราบ
ร้อน ทำไมโลกมันร้อนเงี้ย
โลกร้อนขึ้นเพราะ
น้องอาทิตย์ พอดี กัน
ฮอลคูลสูตรใหม่ เพิ่ม cooling crystal เย็นที่ตัวเอง ดีกว่าฮอลคูล
ยังมีดินแดนและเรื่องราวมากมายที่รอให้เราสัมผัส และมีชีวิตที่เรายังไม่เคยออกไปทัก แต่ไม่ว่าที่ใดที่เธอจะไป ฉันจะคอยร่วมทางมอบความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกอ่อนละมุนโดยมีรักของฉันเคียงข้างให้ใจของฉันสัมผัสใจของเธอ และเชื่อมใจเราด้วยกัน และจะบินข้ามฟ้าทะเลไปสู่ดินแดนที่เราใฝ่ฝัน มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรัก และมอบความตั้งใจแทนความผูกพัน เวลาอาจจะเปลี่ยนผัน แต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย ยังมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอีกมากมายที่รอให้เราเข้าไปใกล้ และมีความทรงจำที่รอคอยให้เราไปเก็บไว้ แต่ไม่ว่าที่ใด ที่เธอจะไป ฉันจะคอยร่วมทางมอบความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกอ่อนละมุนโดยมีรักของฉันเคียงข้างให้ใจของฉันสัมผัสใจของเธอ และเชื่อมใจเราด้วยกัน และจะบินข้ามฟ้าทะเลไปสู่ดินแดนที่เราใฝ่ฝัน ให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรัก และมอบความตั้งใจแทนความผูกพัน เวลา อาจจะเปลี่ยนผัน แต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย รักคุณเท่าฟ้า
ครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการสารคดีน่ารู้ที่มีชื่อว่ารอยัลราชบุรีกอล์ฟครับ เป็นสนามกอล์ฟที่ชาวจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง นิยมมาตีกอล์ฟและชาวกรุงเทพมหานคร รวมแม้กระทั่งชาวต่างชาติ สนามกอล์ฟตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หมู่ที่ ห้าตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
เธอคือมวลพลังผู้กล้าและแกร่ง เธอร้อนแรงดุจแสงตะวัน เธอคือแสงแห่งความสุขสันต์เธอ ร่าเริงและเบิกบาน เธอคือมวลพลังผู้กล้าและแกร่ง เธอร้อนแรง
ตอนนี้เราก็อยู่กับแคดดี้ของสนามกอล์ฟรอยัลราชบุรีนะครับก่อนอื่นผมต้องขอให้พี่แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับว่า มีชื่อนามว่าอะไรครับ
เออพี่ชื่อเอาชื่อจริงอ่ะ
จริงๆครับ
บุษรินนะคะวีเจริญ
นามสกุลเอาไม่ได้อายุ
อายุ เออ เอ้ยอายุอายุเท่าไหร่ดีอ่ะ ยี่แปดแล้วกันอืมยี่แปด
ครับ แล้วทำงานอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
สี่ปีนี้ละ
สี่ปีนี้แล้วครับ
อะไรดอก
ชื่อจริงชื่อกาญจนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อปุ้ย <laughs> ถามอะไรอีก
ทำทำงานมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้วค่ะ
แล้ว
เดินทุกวันก็ไม่รวยสักที
<laughs>
เดินทุกวันก็หมดทุกวัน ถามอะไรอีก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็นั่งกับหัวหน้าแคดดี้ของสนามกอล์ฟรอยัลราชบุรีนะครับ ผมก็อยากทราบชื่อพี่และการเป็นหัวหน้าแคดดี้ของสนามนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ ผมคงศักดิ์เรืองธรรมนะครับ เป็นหัวหน้าแคดดี้สนามกอล์ฟโรยัลราชบุรี การเป็นหัวหน้าแคดดี้ จะมีหน้าที่หลายอย่างมาก หนึ่ง ก่อนอื่นหนึ่งต้องดูแลสนามให้ ให้มีความเรียบร้อย เพื่อบริการลูกค้า สอง ต้องอบรมแคดดี้ ต้องฝึกแคดดี้ให้อยู่ในมาตรฐานของ พี จี เอ สาม การดูแลเรื่องภาษา เพื่อให้แคดดี้ได้ศึกษาในส่วนภาษาเกี่ยวกับกอล์ฟของ แคดดี้ เพราะมีหลายภาษาทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาเกาหลี เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นเกาหลีเยอะเยอะมาก
เมื่อสักครู่เราก็ได้คุยกับหัวหน้าแคดดี้ของสนามกอล์ฟรอยัลราชบุรีไปแล้วนะครับ และตอนนี้ ผมก็จะขึ้นไปสัมภาษณ์พนักงานแคชเชียร์ ห้องอาหารของสนามกอล์ฟรอยัลราชบุรีนะครับว่าการเป็นแคชเชียร์ของห้องอาหาร ต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแคชเชียร์ของสนามนะครับก็ให้พี่แนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อจินตนาทิพย์เครือค่ะ ทำแผนกแคชเชียร์ค่ะ
แล้วแผนกแคชเชียร์มีหน้าที่อะไรในการรับผิดชอบของห้องอาหารครับ
ค่ะ ก็อันดับแรกเลยก็หน้าที่หลักๆเลยก็คือคิดเงินและคิดบัญชีส่งออฟฟิศนะคะ แล้ว ก็ดูแลบริการนายบางคนที่จะจองบุฟเฟ่ ในลักษณะของการแข่งขันกอล์ฟใหญ่ๆ ก็จะติดต่อมาที่แคชเชียร์โดยตรง แล้วก็ จะดูแลในส่วนของ เรื่องสต็อกสินค้า ว่าวันนี้เราขายไปเท่าไหร่ จำนวนคงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ก็พอหมดหน้าที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะกลับบ้านก็คือว่า จะปิดบัญชีว่าวันนี้รายรับรายจ่ายค่าเครื่องดื่มขายไปเท่าไหร่ค่าอาหารขายไปเท่าไหร่ เท่านี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
และตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับพนักงานเสิร์ฟของสนามกอล์ฟรอยัลราชบุรีนะครับก่อนอื่นผมจะให้พี่แนะนำตัวเลยแล้วกันว่า พี่ชื่อว่าอะไรแล้วแผนกของ พนักงานเสิร์ฟเนี่ยต้องมีหน้าที่อะไรบ้างในการดูแลรับผิดชอบครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวสมไทย เอี่ยมชื่นค่ะ เป็นพนักงานเสิร์ฟของรอยัลราชบุรี เป็นพนักงานเสิร์ฟก็มีหน้าที่ดูแลลูกค้า รับออเดอร์ เสิร์ฟอาหาร และคอยเติมน้ำให้ลูกค้า และคอยบริการลูกค้าอย่างดีที่สุด เอ่อ หน้าที่ของพนักงานเสิร์ฟหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ลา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  เมื่อดาวหนึ่งดวงร่วงลงจากฟ้า จะมีดวงตาเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แทนเป็นเด็กผู้หญิง เป็นเด็กผู้ชายส่องแววประกายเด็กมีความหมายเช่นดาว ลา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  พวกเราจะโต ไม่นานหรอกนะ เราจะอาสาเติบโตมาดูแลโลกแทนปกป้องป่าไม้ ภูเขาแม่น้ำไม่มีสงครามหากทำตามความฝันของเด็ก ยังมีพรุ่งนี้ ย่อมมีความหวัง เด็กคือพลัง เป็นความหวังแห่งวัน อย่าทำลายฝัน อย่าปิดกั้นไฟ เด็กมีหัวใจ ผู้ใหญ่ช่วยระวัง ยังมีพรุ่งนี้ ย่อมมีความหวัง เด็กคือพลัง ง เป็นความหวังแห่งวัน อย่าทำลายฝัน อย่าปิด
นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ที่รับประทานอาหารของแคดดี้นะครับ ก็เมื่อนายตีครบแล้วหรือว่าพักทานอาหารเที่ยงแคดดี้ก็จะขึ้นมารับประทานอาหารวันนี้ครับ เชิญชมวิวได้เลยครับ
ฝัน ที่อยู่ไกล กับความหมายที่ยังก้าวเดิน กับคำถามที่เผชิญ ว่าเราจะเดินไปเพื่อใคร
ชีวิต หากมีหวัง แม้สิ้นกำลังก็ยังจะก้าวไป บนเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ บนหัวใจ ที่มั่นคง
นี่ก็คือรีสอร์ทและคอนโดของสนามกอล์ฟรอยัลราชบุรีที่มีชาวต่างชาติหมุนเวียนกันมาใช้บริการได้เป็นอย่างดีของทุกปีครับ
บนหัวใจ ที่มั่นคง แม้สายฝน จะซัดกระหน่ำก็ไม่ทำให้ใจเราหวั่นไหว เพื่อนเพื่อนเอ๋ยไม่ว่าจะอย่างไร ให้เรารวมใจกันไปสร้างฝัน
วันนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงเย็นกันแล้ว ก็มีนักกอล์ฟชาวเกาหลี มากมายเดินทางเอ่อออกมาซ้อมกันและออกมาเดินเล่น สูดบรรยากาศยามเย็นทุกๆยามเย็นครับ
แม้สายฝน จะซัดกระหน่ำก็ไม่ทำให้ใจเราหวั่นไหว เพื่อนเพื่อนเอ๋ยไม่ว่าจะอย่างไร ให้เรารวมใจกันเพื่อไปเป็น คนสร้างฝัน คนสร้างฝัน
สิ่งใด คือความรัก สิ่งใด คือหัวใจ ที่คนเราเก็บไว้ ให้กัน อยากรู้คำตอบนี้ นิยามกันร้อยพัน สิ่งใด คือความฝันอันงดงาม แม้รักอยู่ปลายรุ้งจะมุ่งไปให้ได้คว้า อยากรู้ที่รุ้งงามมีสิ่งใด ดอกไม้แห่งความรักที่แย้มบานและสดใส อยู่พื้นแผ่นดินใดใจต้องการ จึงค้นออกตามหา เดินมาไกลสุดแสน เรื่องราวในดินแดนนี้มากมาย ไม่พบคำตอบนั้น ความฝันช่างวุ่นวาย ความรักมีมากมายไม่พบผ่าน
โอเค
삼 분 동안.
안녕하세요. 저는 권희택이라 합니다. 저는 이 어, 두 달 동안 <laughs> 라차부리에 와서 행복하게 연습을 열심히 하고 갑니다. 그리고 숙소도 깨끗하고 어, 모두 다 괜찮습니다. 감사합니다. 귀와의 협조에 감사드립니다.
뭐 하라는 거야? 어? 뭐? 알라이.
Happy 그래.
Happy.
어.
라차부리 good 그래. 라차부리 골프클럽 여기 good? 이게 오케이?
오케이.
<laughs> 원래 카메라 앞에 있으면 겸손해지는. 어.
진짜 되게 긴장했어. 이게 뭐라고?
<laughs>
이게
뭐라고 해야 돼? 라차부리 good.
라차부리 골프클럽 nice.
Nice golf club.